จากมุมมองของผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องปรับตัวหลายอย่างมากๆ ในช่วงที่ตัวเองรู้ว่าเป็นมะเร็งหรือว่าพบเจอเนื้อร้าย คือก็เองก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันแล้วคลิปนี้ก็เป็นมุมมองหรือว่าจากประสบการณ์ของก้อยเองที่ก้อยเคยผ่านจุดนั้นมา คืออาจจะไม่มีถูกหรือว่าไม่มีผิด แล้วทุกคนก็สามารถความเห็นต่างจากก้อยได้เหมือนกันนะคะ ก็คือณปัจจุบันก้อยเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีโรคประจำตัวก็คือโรคมะเร็ง แล้วก็ยังรักษามะเร็งอยู่ตอนนี้เข้าปีที่ 6 และเผื่อใครผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วยังไม่เคยเจอก้อยเนาะแล้วการที่คนคนหนึ่งใช้ชีวิตมาปกติมากๆ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็เจอความผิดปกติเกี่ยวกับร่างกาย แล้วก็ไปตรวจแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าฉันเป็นมะเร็งหรือว่าตรวจเจอเนื้อร้ายอะไรประมาณเนี้ยคือสิ่งแรกที่ผู้ป่วยมะเร็งคือคิดไม่ออกแล้วอะว่าแบบจะทำยังไงเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือการปรับตัวในการที่เป็นมะเร็งช่วงแรกอะก็เองก็เรียบเรียงจากประสบการณ์ตรงของก้อยเองนะคือสิ่งแรกอะที่จะต้องปรับตัวเลยก็คือความรู้สึกของผู้ป่วยมะเร็งเองอะว่าแบบฉันต้องเจอกับความผิดหวัง ความโชคร้าย ความเสียใจ ความไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ก็มีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบความรู้สึกที่ต้องดีลกับตัวเองที่ค่อนข้างยากมากๆในช่วงแรกของผู้ป่วยมะเร็ง แล้วในเรื่องของความรู้สึกอะผู้ป่วยมะเร็งอะไม่สามารถที่จะยอมรับกับความจริงนั้นอะที่เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราไม่อยากจากโลกนี้ไปณตอนนี้ด้วยภาระหลาย ๆ อย่าง หรือด้วยข้อผูกมัดอะไรบางอย่างที่เราต้องทำหรือว่าหน้าที่ของเราที่เรายังต้องทำอยู่ก็เลยทำให้เราอะไม่อยากเป็นโรคมะเร็งแล้วเราก็ไม่อยากจากโลกนี้ไป แล้วอย่างที่สองเลยที่เราต้องปรับตัวแล้วเราก็ต้องรับมือกับมันนะก็คือในเรื่องของการรักษา เพราะว่าทุกการรักษาของโรคมะเร็งอ่ะมันจะมีผลข้างเคียงตามมาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเคมีบำบัดหรือว่าคีโม หรือว่าฉายแสงหรือว่ายามุ่งเป้า หรือว่าการผ่าตัดทุกอย่างอ่ะมันมีผลข้างเคียงตามมาเสมอ มันก็จะมีอาการเหนื่อยล้า หรือว่ามันจะมีอาการต่างๆ ตามมา มันก็จะทำให้จิตใจหรือว่าความรู้สึกอ่ะมันยิ่งดิ่งดาวลงไปอีกอะไรแบบนี้ผู้ป่วยมะเร็งเองอ่ะควรที่จะค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆยอมรับในทีละอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วว่าเราอ่ะจะยอมรับตัวเราได้เองว่าณตอนนี้เราเป็นมะเร็งแล้วเราก็รักษาอยู่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่ได้ทำได้เลยนะทุกคนมันต้องใช้เวลานานมากๆเหมือนกัน คือก็เองอ่ะก็เป็นมาเข้าปีที่ 6 แล้วก็เองก็ตระหนักได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อย ๆ ที่จะแบบว่าเฮ้ยเราก็เคยผ่านจุดนี้มามันเป็นความรู้สึกแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเราก็เล่น TikTok มาคือก็เห็นแบบหลาย ๆ มุมมองหลาย ๆ ความรู้สึกของคนที่ป่วยเป็นมะเร็งว่าในช่วงที่ต้องปรับตัวของการรักษา เป็นอะไรที่แบบว่าท้อแท้แล้วก็ดิ่งลงง่ายมาก ๆ แล้วยิ่งความรู้สึกของเราแบบไม่มีกำลังใจให้กับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันจะยิ่งดิ่งแล้วก็ยิ่งดาวลงไปอีก แล้วก็จะยิ่งให้แบบว่าไม่อยากรับการรักษาแล้วการรักษานั้นนะมันก็จะแบบว่ายิ่งแย่ลงไปอะอะไรประมาณนั้นอะแล้วอย่างที่ 3 ที่เราต้องปรับตัวหรือว่ารับมือกับมันเลยอะก็คือในเรื่องของคนรอบข้างหรือว่าคนที่ดูแลเราคนในครอบครัวเราหรือว่าผู้คนอื่นๆ ที่เราต้องเจอระหว่างที่เราอะรักษามะเร็งอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าจะมีหลายความเห็น หลายความแตกต่างหลายประสบการณ์ของแต่ละคนในการที่รักษาหรือว่าในการที่รับข้อมูลข่าวสารต่างๆมาไม่เหมือนกัน แล้วเขาก็จะมาประโคมใส่ที่เราคนเดียว จะเป็นในเรื่องของการที่กินอันนั้นอันนู้นอันนี้รักษามะเร็งอะไรอย่างเงี้ยคือกินสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้นช่วยรักษามะเร็งอะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นหลายๆอย่างมากๆแล้วการที่เราแบบเป็นมะเร็งแอบๆอะคือยังต้องไปทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าการแต่งตัวของเรามันผิดเปลี่ยนไปหรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราอะมันปรับเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคือก็จะยิ่งมีคำถามเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือบางครั้งเรายังไม่สามารถที่จะตอบได้หรือว่ายอมรับได้กับคำตอบนั้นนะเราก็แบบไม่อยากตอบแล้วก็จะยิ่งเลี่ยงคำตอบนั้นอะไรประมาณเนี้ยคือเราจะต้องเจอหลายอย่างมากๆในการที่เราจะต้องรับมือแล้วก็ปรับตัวแล้วอย่างที่4ที่ต้องรับมือแล้วก็ปรับตัวกับมันคืออันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นปัญหาหลายๆคนมากก็คือในเรื่องของอาหารการกินที่เราต้องปรับเปลี่ยนโดยกระทันหันแล้วเราก็แบบว่าไม่มีเวลาที่จะตั้งตัวหรือว่าไม่มีเวลาที่จะค่อยๆปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินปกติแล้วทุกคนอ่ะก็มักจะชื่นชอบหรือว่า กินอาหารตามที่ตัวเองชอบหรือว่าตามที่ตัวเองเคยใช้ชีวิตมาเนาะคือบางอย่างมันก็มีผลต่อร่างกายคือส่งผลดีบางอย่างมันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายคือโดยปกติมนุษย์ทุกคนแล้วอ่ะมักจะใช้ชีวิตคือกินของที่เราชอบอันไหนเราไม่ชอบเราก็จะไม่กินคืออย่างส่วนตัวก็เองอ่ะคืออันไหนมันเป็นผักที่ขมอะไรเงี้ยขมเป็นยาอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ชอบก็ไม่กินอะไรเงี้ยผักก่อนอันเนี้ยก็แบบไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบเนี้ยคือตั้งแต่ที่ว่าเป็นมะเร็งมาอะไรเงี้ยมันทำให้ก้อยแบบต้องค่อยๆปรับตัวที่จะกินผักแต่ช่วงที่ต้องรักษามะเร็งอ่ะคือไม่มีเวลาปรับตัวในเรื่องของการกินก็คือต้องกินของที่แม่ทำให้แล้วก็ต้องกินของที่จืดเราจะกินเผ็ดเหมือนเดิมแบบเนี้ยก็ไม่ได้เราจะกินเครื่องปรุงเหมือนเดิมแบบเนี้ยก็ไม่ได้ผู้ป่วยมะเร็งเองอ่ะก็จะเครียดในเรื่องของการกินว่ากินอันนู้นอันนี้ก็ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากกินนะอะไรเงี้ยมันก็มีข้อห้ามแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เรารักษามะเร็งคือถ้าเรารักษาจบแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็สามารถที่จะกลับไปกินสิ่งเดิมได้แต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าสิ่งไหนมันไม่มีประโยชน์หรือว่ามันส่งผลเสียต่อร่างกายเราก็ต้องงดหรือว่าถ้าเราอยากกินก็อาจจะต้องนานๆทีกินครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอย่างอื่นอีกก็ได้ที่เราต้องปรับตัวไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก้อยมองว่า4อย่างเนี่ยที่ก้อยบอกมาก็รู้สึกว่ามันสำคัญเกี่ยวกับการปรับตัวมากๆในช่วงที่เราต้องรักษามะเร็งหรือว่าช่วงที่เราต้องรู้ว่าเราเองอ่ะเป็นมะเร็งทุกอย่างในการที่เราต้องปรับตัวก้อยมองว่ามันต้องเกิดจากการที่เราค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวโรคแล้วเราก็ค่อยๆยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันก็จะทำให้เราผ่านในแต่ละจุดไปได้ด้วยความที่มันเรียบง่ายด้วยความที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ด้วยความที่เรารู้คุณค่าของการใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะแต่ถ้าเรายอมรับในจุดนั้นอ่ะมันไม่ได้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เราต้องปรับตัวก็มองว่ามันจะค่อนข้างยากในการที่จะปรับตัวหลายๆอย่างให้เข้ากับตัวเราเองแล้วก็ให้เข้ากับการที่เราอ่ะเป็นมะเร็งในการที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนขอให้มีกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะคะแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ